うむ。
<laughs> ฆ่ามันฆ่ามันให้หมด เอาให้หมดเลย <laughs> คุณพ่อคะ เอ๊ะนะ อ้าวสตาร์มีอะไรเหรอลูก คุณพ่อไม่ได้ฟังที่หนูพูดใช่ไหม เออ ใช่ พ่อฟังอยู่ พ่อฟังอยู่ งั้นหนูขอถาม เมื่อกี้เราพูดเรื่องอะไรกัน เออ คือว่า เรื่องสงครามหรือเปล่า ฮะ สงครามเหรอ หนูไม่เคยคิดจะทำสงครามเลยนะ เออ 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 ชิบหายแล้ว เออ ถ้างั้นก็เป็น คุณพ่อคะ คุณพ่อ อ้าว นาย ผัวของพ่อไม่ใช่เหรอ เห็นพ่อบ้างไหม ไม่เหรอ ให้ตายสิ พ่อหายไปไหนเนี่ย อืมอืมอืม อืมอืมอร่อยมากเลยที่รัก ขอบคุณมากนะ ครั้งต่อไปไปที่เตียงกันนะ อ๋อ พ่อจำได้แล้ว เรากำลังพูดถึงตอนที่พ่อแอบไปโม้ควยผัวของพ่ออยู่ใช่ไหม อาจจะ เฮ้ยคุณพ่อคะ หนูไม่เคยพูดถึงเรื่องโม้ควยอะไรของพ่อเลยนะ อาจจะชิบหายกว่าเดิมอีก เออถ้าไงพ่อก็ลืมแล้วล่ะ เออแล้วพูดถึงเรื่องอะไรอยู่นะ เรากำลังพูดถึงเรื่องข้าวผัดอยู่ หนูเป็นคนทำข้าวผัดให้พ่อมาตลอดเลย พ่อไม่เคยทำเองเลยด้วยซ้ำ ทีนี้เข้าใจหรือยังคะคุณพ่อ เอออืม เริ่มเงียนแล้วสิ คุณพ่อคะ เออเออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วพ่อจะใส่ถุงยางตอนเย็ด เอ้ยหรือว่าตอนโดนเย็ดวะ เอ้ยนี่เราพูดเรื่องอะไรอยู่นะ หนูทนไม่ไหวแล้วหนูจะฆ่าพ่อทิ้งเดี๋ยวนี้แหละวายลูกอย่าทำพ่อได้โปรดเถอะไม่ไม่ ฮ่าสบายใจจัง เหมือนยกภูเขาออกจากอกเอาล่ะคุณพ่อ เดี๋ยววันนี้หนูจะสอนคุณพ่อทำข้าวผัดกินเองบ้างนะ หนูจะได้ไม่ต้องเหนื่อย จ้าโอเคจ้าพ่อเข้าใจแล้วจ้าเอาล่ะขั้นตอนแรกก็เตรียมวัตถุดิบอะไรให้เรียบร้อยสำหรับพ่อเอาหัวหอมนี่ไปหั่นก่อนก็แล้วกันจ้าเข้าใจแล้วลูกเอาล่ะส่วนหนูจะไปเตรียมของอะไรให้เรียบร้อย เตรียมกระทะเตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อย พ่อก็หั่นหัวหอมดีๆอ่ะระวังโดนมีดบาดนะจ้า ทำไมลูกกูเปลี่ยนนิสัยเร็วจังเอาล่ะก็แค่หั่นหัวหอม เนี่ยนะหัวหอมคุ้นๆแฮะ ไม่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 ทำจิตใจให้สงบไว้อย่าคิดถึงโฮโลไลท์เราต้องทำกับข้าวไม่งั้นเดี๋ยวโดนสตาร์ว่าอีกโอ๊ยเอาล่ะก็แค่หั่นหัวหอมมันจะไปยากอะไรวะหยุดเดี๋ยวก่อนฮะ ได้โปรดเถอะค่ะอย่าหั่นหนูเลยนะได้โปรดเถอะหนูยังไม่อยากตายฮะหัวหอมพูดได้ ขอโทษนะจ๊ะหัวหอมจังคือว่าฉันอยากกินข้าวผัดอ่ะและวิธีเดียวที่จะกินข้าวผัดได้คือต้องหั่นเธอเท่านั้นเพราะงั้นก็ทำใจให้สงบเถอะมันจะไม่เจ็บเดี๋ยวฉันจะทำอย่างอ่อนโยนเลยล่ะได้โปรดเถอะค่ะหนูยังไม่อยากตายแต่ถ้านั่นเป็นวิธีเดียวที่ทำให้คุณมีความสุขก่อนหนูจะตายหนูขอพูดอะไรหน่อยได้เลยจ้าหัวหอมจังอยากจะพูดอะไรก็พูดออกมาเลยฉันจะรับฟังหมดก่อนหนูจะตายหนูอยากจะพูดว่า มึงเป็นจักรพรรดิฮ่องเต้จริงเปล่าวะไอ้เหี้ยกูเห็นมึงไปจิ้มกระป๋องให้คาวบอยมากกว่าไอ้สัตว์ฮะ ฮะ คุณพ่อคะหนูเตรียมการเสร็จแล้วคุณพ่อหั่นหัวหอมเสร็จอะคุณพ่อคุณพ่อ ให้ตายสิคุณพ่อเนี่ยหนีกลับห้องไปแล้วแน่เลยให้ตายแค่หั่นหัวหอมก็ทำไม่ได้แล้วแบบนี้จะไปทำอะไรกินเองได้ คือว่าคุณหนูคะ คือว่าช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ ฮะหัวหอมพูดได้ อุ๊ยตายคาวาอี้หัวหอมน่ารักไอ้เต้าน่ารักคาวาอี้ ขอบคุณที่ชมนะคุณหนูอุ๊ยตายคาวาอี้ไอ้เต้าน่ารักน่ารักจังเลยว่าแต่เธออยากให้ฉันช่วยอะไรเหรอคือว่าฉันอยากให้คุณช่วย ว่ามาเลยฉันช่วยได้หมด ช่วยเอาหน้าไปให้พ้นฉันได้ไหม ฮะและอีกอย่างนะตอนมึงกำลังเอากับผัวของมึงอยู่ช่วยคลางเบาหน่อยได้ไหมเสียง อาการ มันมาจากเสียงมึงทั้งนั้นเลยอีกดอกเอ้ยฮะ และหลังจากวันนั้นKeeYae Peach และสตาร์ก็เก็บตัวอยู่ในห้องหลังจากที่โดนหัวหอมนั้นว่าเอาซะยกใหญ่เลยน่าสงสารจริงๆและหลังจากนั้นหัวหอมก็เริ่มปฏิบัติการด่าคนในครอบครัวของKeeYaeและคนในพระราชวังที่อยู่กับKeeYaeทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นปะโถพอตอนสู้นี่ทำเป็นเก่งเก๊กเท่โอ้ซะยกใหญ่แต่พอเรื่องบนเตียงนี่กระจอกต้องให้ผู้หญิงลุกให้โอ้ย ก็มันไม่เป็นดีว่าเป็นเมียหลวงภาษาอะไรนี่ เป็นเมียหลวงภาษาอะไร ไม่ดูแลผัวดีๆ ปล่อยให้ผัวไปมีเมียน้อยตั้งไม่รู้ตั้งกี่คน มีตำแหน่งเมียหลวงไปทำพระแสงเลยฮะ ก็ใครจะไปห้ามได้วะ ให้มึงอะสลิมเหรอสลิมแม่มึงไอ้สัตว์ เป็นขุนพลแคว้นฉูซะเปล่า แต่งตั้งตัวเองเป็นอ๋องแคว้นฉูด้วยนะ แต่ได้มาแพ้ลูกชาวนานี่นะกระจอกจริงๆ และพอรู้ว่าตัวเองมีพ่อก็เริ่มตามหาพ่อจนเจอ และพอมารู้อีกทีว่าไอ้ชาวนาที่สู้และรบแพ้ด้วยนั้น ได้เป็นเมียพ่อด้วยซะงั้น <laughs> เฮ้ยมึงอะผัวของไอ้จักรพรรดิฮ่องเต้ขี้เงียนนั่นใช่ไหมมึงไปดูแลเมียมึงด้วยไอ้สัตว์มึงคือคาวบอยที่สามารถสยบไอ้ฮ่องเต้ KeeYae ขี้เงียนนั่นได้ใช่ไหมดูจากท่าทางแล้วก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลย พูดมากจับกรอกปากเลยดีไหมเนี่ย ให้ตายสิ คนในพระราชวังนี่มีแต่คนกากๆทั้งนั้นเลยนี่หว่า โอ้ด่าไอ้นั่นด้วยดีกว่า เฮ้ยมึงอะไม่เคยเห็นหน้าเลยอะมึงเป็นใครวะ โอ้โย่ซูกาเลียนอันเนียนซูกาเลียนพ่อมึงดีสัตว์ไอ้เกตพ่อ ฮะ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ ไม่ได้ยินหรือไงฮะอีหูตึง กูบอกว่ามึงอะไอ้เย็ดพ่อ ฮะ เฮ้ยรู้ได้ไงว่าฉันเย็ดพ่อด้วย ฮะ ว่าอะไรนะ ก็ฉันวางยาพ่อแล้วจากนั้นก็พออ่อยพ่ออะไรนิดหน่อยพ่อก็จากนั้นก็โอ๊ย จะเสร็จแล้วคุณพ่อโอ๊ยประมาณเนี้ย เออ อีนี่มันถูกใจกูเลย เย็ดแค่กูไม่เคยเจอคนประเภทนี้มาก่อนเลย นี่เธอชื่ออะไรอ่ะ อ๋อ ฉันชื่อคีชาเบอร์คอฟ เป็นลูกสาวของ KeeYae Peach โอ้โห ถูกใจเลยอีนี่เย็ดพ่อไม่ใช่พ่อธรรมดาเด่นเย็ดพ่อขี้แยขี้เงียนนั่นด้วย ถ้างั้นก็รอแป๊บนึงนะ ฉันขอคืนร่างเดิมก่อน โอ้ว้าว หุ่นดีซะด้วย ฉันชื่อหอม ยินดีที่ได้รู้จักนะ เช่นกัน เออคีชา เจอไอ้หัวหอมนั่นรีบหนีเลยนะ พ่อไม่อยากให้ลูกวะ โอ้ว้าวว่าไงแม่สาวน้อย สนใจมาเป็นเมียของพี่ไหมจ๊ะ แต่ถ้าเกิดน้องอยากจะเป็นผัวของพี่แล้วก็คงไม่ได้หรอกนะจ๊ะ ตำแหน่งผัวหลวงของพี่อ่ะมีแค่คนเดียวเท่านั้น แต่ตำแหน่งเมียน้อยของพี่อ่ะมีเยอะเลย อยากจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นี่จัดไปเลยนะจ๊ะป้าป๋านี่เพื่อนของหนูช่วยมีมารยาทหน่อยนะ โอ้ยยิ่งเป็นเพื่อนของคีชาแล้วต้องยิ่งมีมารยาท อ๋อได้เลยค่ะ ถ้างั้นหนูขอจัดเลยได้ไหมคะ เอเม่ได้เลยน้อง แล้วน้องอยากจัดอะไรเหรอ จัดหน้ามึงก่อนไงไอสัตว์ เอะ เอะ อย่าบอกนะว่า ไอ้หัวหอมเมื่อกี้ เออ <laughs> บอกได้คำเดียวเลยว่า เอเม่ เอเม่ <laughs>